เอาไว้ยิงพวกความมืดนั่นเลยครับ แกมันแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม แกไม่รอดหรอกเพราะฉันมีแผนอยู่แล้ว เส้นที่น่ะ แกฆ่าเพื่อนฉันฮะอะไรนะ แก จบแล้วแหละ ไม่ อย่า เราจะสู้เพื่อความชนะแล้วขอหมุนปืนก่อนนะ ไปเพื่อนเราขยับกัน ไป เงี้ยว ติดกับฉันแล้ว ไม่ เราต้องไปต่อสู้เองแล้วเลยครับ ลืมไปไม่ได้ใส่ เสื้อ ขอใส่ก่อนแป๊บนะ มาแล้วมาแล้ว เราต้องยิงจากไหนดีนะ ไม่ทันแล้ว ไม่ กางร่มชูชีพ มานี่ฉันจะจัดการปืนได้หรือเปล่า อุ้ย ปืน ไม่ อย่า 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 สู้แล้วก็ไร้ประโยชน์ ไม่ ฉันเตรียมแผนไว้อย่างดีเพื่อจะฆ่าตัวตาย ยานปล่อยระเบิด โอเค เฮ้ยมันศัตรูตัวใหม่ของเรา ขยายชั่วพริบตา ผมมองไม่ทันเลยหัวหน้า เฮ้ย พวกเรายิง ไร้ประโยชน์ เฮ้ย เฮ้ย ศพกีกะ ไร้ประโยชน์ ไม่ ไม่ ไร้ประโยชน์ และที่เหลือ ก็จัดการแบบง่ายๆน่ะเหรอ โอ้ย ผมจะระเบิดในอีก10 วิ เฮ้ย มันไประเบิดมาจากตัว มันอะไรนะ ไม่ ไม่ ฉันจะแพ้อย่างนั้นเหรอ นี่คือตัวปลอมของฉัน บอกมาว่าฐานทัพแกอยู่ไหน ไม่บอก ไม่บอกฉันจะทรมานแก ถ้าทรมานแค่ไหน ฉันก็ไม่บอก เริ่มเลย วันนี้ก็เหนื่อยมากแล้วนะ หัวหน้าครับ ผมจับมาได้ตัวหนึ่ง เอามา ให้ฉันเชือด อุ๊ย ทำไมว่าฉัน เป็นอะไรเนี่ย โอ้ย มันเจ็บนะ ให้มันทรมานอย่างนั้นเลย ครับหัวหน้า บอกมาว่าฐานทัพแกอยู่ไหน ไม่บอก บอกมาไม่งั้นฉันจะเชือดแก ไม่บอก
โน่นขนมปู
ไม่บอก
กินงั้นเลยเดี๋ยวเอาน้ำมาให้
เฮ้ย เปิดชัดลงไป ไม่ เอ้ย ฉันทำอะไรได้แล้ว บอกมาว่าอยู่ไหนไม่งั้นจะโดนอันข้างบนหัวไหน โอเค ไปทางซ้ายไปทางขวา ตรงไปแล้วก็กระโดดขึ้นข้างบน thank you แล้วก็นายก็ตายไปเลย ฉันยังพูดได้อยู่ ไม่จริง เฮ้ย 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 ตกใจนะสิ เออ เอ้ย ตรงนี้มันคืออะไร โอเคเราระเบิดเลยนะ ฉันไปแล้วแหละ เฮ้ย อย่าระเบิดนะ เปิดเพลงมนจร นิวเคลียร์ จบ